สงครามสุกี้เดือดหมื่นล้าน แบรนด์ใหม่ MK ท้าชนตี๋น้อย ข่าวใหญ่วงการตลาดทุนนะคะ หลังจาก MK เนี่ยปล่อยแบรนด์โบนัสสุกี้นะคะ แบรนด์น้องใหม่ออกมาท้าชนตลาดเดียวกันกับสุกี้ตี๋น้อยค่ะ ทำให้หุ้น MK นั้นปรับตัวขึ้นมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในวันแรกหลังมีข่าวนะคะ และกลายเป็นว่ามูลค่ากิจการของ MK Group นั้นก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ สองพัน ล้านบาทกันเลยทีเดียว การที่มูลค่าบริษัท MK Group นั้นเพิ่มขึ้น สองพัน ล้านบาท แปลว่าตลาดนั้นกำลังบอกอะไรกับเราอยู่ ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง มาเริ่มต้นที่การดูผลประกอบการที่ผ่านมาของสุกี้ตี๋น้อยกันก่อนค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายได้นั้นอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท กำไร หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายได้ขึ้นมาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท กำไร ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาทปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ รายได้อยู่ที่ ห้าพันสองร้อยหกสิบสอง ล้านบาท กำไรเนี่ยเติบโตก้าวกระโดดมาอยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ด ล้านบาท และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น รายได้ก็เติบโตต่อเนื่องมาที่ เจ็ดพันเจ็ดสิบห้า ล้านบาท และมีกำไรเนี่ยนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ล้านบาทค่ะเห็นตัวเลขแบบนี้ก็บอกได้เลยนะคะว่าถ้า Netflix เนี่ยอยากจะทำภาคต่อของซีรีส์สงครามส่งด่วน เรื่องราวเส้นทางของสุกี้ตี๋น้อยนั้นก็น่าจะเป็นที่สุดไม่แพ้กัน ด้วยกำไร หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ล้านบาทนะคะ เรียกว่าถ้าอยู่ในตลาดหุ้นเนี่ยต่อให้ พี อี ไม่แพงเนี่ยนะคะ สมมุติว่าเราให้ พี อี ของสุกี้ตี๋น้อยเท่ากับ สิบ เท่า อย่างน้อยๆเนี่ยสุกี้ตี๋น้อยนั้นก็จะมีมูลค่ากิจการสูงถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ล้านบาทในเวลานี้ค่ะแปลว่าสิ่งที่เป็นผลตอบรับของตลาดหุ้นในวันแรกหลังจากมีข่าวนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เป็นเพราะว่าตลาดนั้นกำลังคาดเดานะคะว่า mk สุกี้นั้นจะสามารถแย่งส่วนแบ่งจากโมเดลใหม่อย่างโบนัสสุกี้และทำให้ MK Group นั้นมีมูลค่ากิจการเนี่ยเพิ่มขึ้นมาได้ประมาณ สองพัน ล้านบาท ตัวเลขนี้เนี่ยคิดเป็นประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าสุกี้ตี๋น้อยที่มีอยู่ค่ะเรียกได้ว่าแค่ยังไม่เริ่มตลาดก็คาดเดากันไปแล้วนะคะว่า mk สุกี้นั้นมาถูกทางและน่าจะแย่งชิงส่วนแบ่งตลาดก้อนนี้จากสุกี้ตี๋น้อยมาได้คำถามที่ทุกคนสงสัยนะคะก็คือว่าแล้ว mk สุกี้เนี่ยมัวทำอะไรอยู่นะคะกว่าจะหาทางที่ถูกเจอแบบนี้แล้วก็ปล่อยให้เวลาเนี่ยมันผ่านไปจนสุกี้ตี๋น้อยนั้นสามารถเติบใหญ่ได้ในระดับนี้ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าเหตุผลเบื้องหลังเรื่องนี้คืออะไรนะคะ แต่ก็ต้องบอกว่าเห็น MK Group เนี่ยลองผิดลองถูกอยู่นานเหมือนกันค่ะ ตอนแรกเนี่ยเหตุผลอาจจะเป็นเพราะว่าคิดว่าตลาดของสุกี้ตี๋น้อยเป็นคนละกลุ่มกับ MK Group นะคะ แต่พอทอดเวลาผ่านไปเนี่ยก็เริ่มเห็นแล้วล่ะค่ะว่าตลาดของสุกี้ตี๋น้อยนั้นมันโตเอาโตเอา จนตลาดเนี่ยเริ่มสุกงอมจน MK Group นั้นต้องเริ่มหันมามอง และเหตุผลที่สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือตลาดหลักที่ MK Group อยู่นั้นดูเหมือนจะถดถอยจากตัวเลขผลประกอบการที่ผ่านมาโดยผลประกอบการไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นนะคะ MK Group เนี่ยมีรายได้จากการขายและบริการอยู่ที่ สามพันห้า ร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท ลดลง สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้า และตัวเลขกำไรเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท ลดลงมา สามสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้าค่ะ พอเห็นตัวเลขแบบนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยนะคะว่าสวนทางกับทิศทางตัวเลขของสุกี้ตี๋น้อยอย่างเห็นได้ชัดค่ะ เรียกว่ากิจการของสุกี้ตี๋น้อยตั้งแต่เปิดตัวมาเนี่ยนะคะ ไม่ว่าเศรษฐกิจไม่ดีเขาก็ยังเติบโตได้ เศรษฐกิจดีเขาก็ยิ่งโตใหญ่ เพราะฉะนั้นแล้ว MK เนี่ยก็เลยไม่มีทางเลือกนะคะ ต้องเลือกมาเปิดสงครามในตลาดที่กำลังเติบโตแบบนี้เนี่ยแหละค่ะคำถามสำคัญในการวิเคราะห์เรื่องนี้ต่อก็คือแล้ว mk สุกี้เนี่ยมีจุดเด่นอะไรที่ได้เปรียบ หรือจุดด้อยอะไรที่กำลังเสียเปรียบสุกี้ตี๋น้อยอยู่บ้าง จุดเด่นข้อแรกเลยนะคะก็คือการที่ MK นั้นมีกำลังการผลิตจากครัวกลางที่ทรงพลังค่ะ จากตัวเลขยอดขายที่หดตัวลงเนี่ยก็ตีความได้นะคะว่ากำลังการผลิตของครัวกลางของ MK นั้นยังคงเหลืออยู่ค่ะ หลายคนคงเห็นการรีวิวครัวกลางของ MK ที่มีทั้งขั้นตอนการล้างผัก การคัดเลือกวัตถุดิบดังนั้นแล้วเนี่ยทั้งเรื่องของประสบการณ์คุณภาพ และอำนาจในการต่อรองกับซัพพลายเออร์ของ MK เนี่ยก็ถือว่ามีสูงมากนะคะ เรียกว่าแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดกับผู้เล่นที่เริ่มจากศูนย์ในตลาดนี้ และจุดเด่นข้อที่สองก็คือ MK นั้นมีศูนย์ฝึกอบรมพนักงานที่พร้อมขยายสาขาได้อย่างรวดเร็วค่ะจากศูนย์ฝึกเดิมของ MK นะคะที่มีไว้เพื่อรองรับการขยายของสาขาในห้างของ MK Group ค่ะพอตอนนี้เนี่ยนะคะไม่ได้เน้นขยายสาขาในห้างอีกต่อไป ศูนย์ฝึกเหล่านี้เนี่ยก็จะเอามาเตรียมไว้นะคะเพื่อที่จะเทรนนิ่งพนักงานให้กับโบนัสสุกี้หลายคนน่าจะยังจำการเต้นของพนักงาน MK ได้นะคะและนี่แหละค่ะคือประสบการณ์ MK ที่หาคนทำเหมือนได้ยากประเด็นที่สามค่ะคือ MK นั้นยังมีกระสุนเงินสดจำนวนมากรู้หรือไม่คะว่า mk สุกี้นั้นถือเป็นบริษัทที่มีเงินสดเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยจากงบไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นนะคะ MK Group เนี่ยมีเงินสดอยู่ สามร้อยเก้าสิบ ล้านบาท และยังมีเงินลงทุนในตราสารหนี้ที่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้อีก เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท รวมกันสองก้อนนี้ก็กลายเป็น เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทค่ะเงินส่วนนี้ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะได้มาจากตอน ไอ พี โอ นะคะ ที่ตอนนั้นเนี่ย MK Group นั้นเข้ามา ไอ พี โอ ที่ราคา สี่สิบเก้า บาทต่อหุ้น ก็เลยทำให้ MK นั้นได้เงินสดจำนวนมากค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังไม่ได้ใช้อะไรไปเยอะนะคะ ก็เป็นเงินสดที่เก็บไว้อยู่ในบริษัทจำนวนมากสุดนะคะที่เราเห็นดีลของ MK ที่ใช้เม็ดเงินนี้ไปลงทุนเนี่ยก็คือข่าวการเข้าไปซื้อแบรนด์แหลมเจริญเข้ามานั่นเองค่ะจะเห็นได้นะคะว่าเงินสดก้อนนี้เนี่ยเป็นเครื่องเตือนสำคัญสำหรับสุกี้ตี๋น้อยค่ะว่าอย่าเริ่มทำสงครามราคา เพราะกระสุนที่ MK มีไว้อยู่ในมือเนี่ยนะคะด้วยเม็ดเงินมูลค่ากว่า เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาทเนี่ยเรียกว่ามากกว่ายอดขายของสุกี้ตี๋น้อยทั้งปีอีกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้า MK นั้นเลือกที่จะใช้กระสุนก้อนนี้มาใช้ในการปั้นแบรนด์โบนัสสุกี้มาสู้กับตี๋น้อยจริงๆ เอาง่ายๆแค่ว่าเปิดให้ลูกค้าของสุกี้ตี๋น้อยเนี่ยมากินโบนัสสุกี้ฟรีทั้งปีเลยเนี่ยนะคะ MK ก็ยังคงเหลือเงินสดอยู่ในมืออยู่เลยค่ะประเด็นที่สี่ก็คือ MK นั้นมีโน้ตฮาวนะคะในการขยายสาขาได้อย่างรวดเร็ว โดยยังสามารถรักษามาตรฐานเดิมไว้ได้ ซึ่ง MK เนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่คู่แข่งโนเนมไร้ประสบการณ์ เรื่องการขยายสาขาเร็วๆ แบบรักษามาตรฐานได้ทั้งในเรื่องของคุณภาพวัตถุดิบ ความสะอาด เรื่องนี้เนี่ย MK เนี่ยทำมาตลอดนะคะ ซึ่งก็หมายความว่า MK นั้นจะสามารถขยายสาขาได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็รักษามาตรฐานได้ ในแบบฉบับที่คู่แข่งของสุกี้ตี๋น้อยยังไม่มีใครเคยทำได้มาก่อน และเรื่องสุดท้ายที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือ MK นั้นมีน้ำจิ้มที่ทุกคนคุ้นปากและยอมรับในรสชาติค่ะ เรียกว่าถ้าให้เราเนี่ยทำ blind test นะคะ คือหลับตาแล้วลองชิมน้ำจิ้มสุกี้เอามาเรียงกันอยู่ หนึ่งในนั้นมีน้ำจิ้มสุกี้ของ MK แล้วก็มีน้ำจิ้มสุกี้ของตี๋น้อยด้วยเนี่ยนะคะ ต้องยอมรับว่าคนส่วนใหญ่นั้นน่าจะบอกได้นะคะว่าน้ำจิ้มรสไหนเป็นน้ำจิ้มของ MK ซึ่งแปลว่าสิ่งนี้เนี่ยถือเป็นข้อได้เปรียบสุดๆของ MK Group ค่ะ ถ้าจะเอาน้ำจิ้มเดิมเนี่ยนะคะ ไปจุดติดแบรนด์ใหม่อย่างโบนัสสุกี้ แต่ก็ต้องบอกว่าเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าโบนัสสุกี้นั้นเขาจะใช้น้ำจิ้มสูตรเดียวกับ MK หรือเปล่า เพราะจริงๆแล้วถ้าเรามองไปที่ตัวของประเด็นน้ำจิ้มสุกี้เนี่ยมันก็อาจจะกลายเป็นดาบสองคม และนำมาซึ่งความเสี่ยงและความท้าทายเช่นเดียวกันนั่นก็เป็นเพราะ MK นั้นมีต้นทุนเดิมที่ทำใจยากถ้าจะเสียมันไปค่ะ ลองคิดดูนะคะว่าถ้าเอาน้ำจิ้มสูตรเดิมของ MK ไปขายอยู่ในโบนัสสุกี้ด้วย ในฐานะที่เราเป็นลูกค้า MK เดิมเนี่ยก็มีโอกาสที่เราจะเลือกไปกินน้ำจิ้ม MK ที่โบนัสสุกี้แทน เพราะว่ามันมีความคุ้มค่ามากกว่าใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยเป็นเรื่องที่ดูน่าจะลำบากใจสำหรับ MK Group พอสมควรนะคะว่าจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไง เพราะว่าถ้าเอาน้ำจิ้ม mk สุกี้ไปไว้ในโบนัสสุกี้ด้วยก็มีโอกาสที่จะสูญเสียลูกค้าอย่างที่บอกไปแล้ว แต่ถ้าไม่เอาน้ำจิ้ม MK ที่เป็นของเด็ดจุดได้เปรียบเดิมไปไว้ที่โบนัสสุกี้ มันก็อาจจะมีความยากมากขึ้นในการที่จะทำให้โบนัสสุกี้นั้นชนะสุกี้ตี๋น้อยได้ ประเด็นที่สองต้องบอกว่า MK นั้นชะล่าใจไปหน่อยค่ะ ปล่อยให้สุกี้ตี๋น้อยนั้นเติบโตขยายสาขามานานจนปัจจุบันเนี่ยนะคะ มีสาขามากถึง แปดสิบหก สาขา และสามารถทำรายได้ต่อปีในระดับ เจ็ดพัน ล้านบาท ซึ่งต้องบอกว่าตัวเลขนี้เป็นจำนวนที่มากพอนะคะ ที่จะทำให้สุกี้ตี๋น้อยนั้นมี economy of scale ซึ่งก็แปลว่าเขาเนี่ยจะมีต้นทุนที่ประหยัดต่อขนาด จนสามารถแข่งขันกับ MK ได้ ซึ่งถ้าเรามาเทียบกับ MK ปัจจุบันที่เพิ่งจะเริ่มสตาร์ททำโบนัสสุกี้ก็ต้องบอกว่าถ้าเทียบต้นทุนรวมต่อสาขาของโบนัสสุกี้นั้น ก็อาจจะสูงกว่าสุกี้ตี๋น้อยก็เป็นได้เหมือนกัน ลองคิดดูนะคะว่าถ้า MK เนี่ยจะต้องมีผู้บริหารใหม่ มีพนักงานบัญชีใหม่ มีครัวกลางโซนใหม่ เพื่อที่จะรองรับกับโบนัสสุกี้นะคะ แน่นอนว่าโบนัสสุกี้นั้นก็จะมีต้นทุนต่อสาขาที่สูงกว่าสุกี้ตี๋น้อย ที่ตอนนี้ fixed cost เขาลงไปครบแล้ว แล้วเขาก็รองรับได้มากถึง แปดสิบหก สาขา ดังนั้นในช่วงแรกๆเนี่ยเราก็คงต้องตามดูนะคะว่า MK นั้นจะเลือกใช้กลยุทธ์ใช้ทรัพยากรเดิมที่มีอยู่เพื่อมารองรับกับการเริ่มต้นของโบนัสสุกี้มากน้อยแค่ไหนค่ะซึ่งแน่นอนนะคะว่าถ้าเลือกจะใช้ทรัพยากรเดิมเนี่ยก็หมายความว่าพนักงานส่วนกลางของ MK เดิมก็จะต้องทำงานหนักขึ้นนะคะแต่แน่นอนว่าก็จะเกิดขึ้นพร้อมๆกับความตื่นเต้นในการเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนเช่นกันประเด็นที่สามค่ะต้องบอกว่า MK นั้นยังไม่มีโน้ตฮาวด้านธุรกิจบุฟเฟ่ราคาถูกเท่ากับสุกี้ตี๋น้อยนะคะแน่นอนค่ะว่าสุกี้ตี๋น้อยนั้นผ่านการลองผิดลองถูกมานานทั้งในแง่การจัดเรียงร้านการวางเมนูการจัดการหลังบ้านและการตลาดที่เข้าถึงผู้บริโภคในกลุ่มบุฟเฟ่ราคาประหยัดดังนั้นเมื่อเทียบเรื่องนี้แล้วเนี่ยต้องบอกว่าสุกี้ตี๋น้อยนั้นยังได้เปรียบอยู่นะคะในเชิงของประสบการณ์การทำธุรกิจโมเดลนี้ที่ผ่านมาก็ขึ้นอยู่กับว่า MK เองเนี่ยจะเรียนรู้ในการปรับตัวเข้าสู่โมเดลธุรกิจแบบบุฟเฟ่ราคาประหยัดได้รวดเร็วแค่ไหนและข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ MK Group นั้นกำลังเริ่มทำธุรกิจใหม่ที่อาจจะไม่ได้กำไรไปอีกสักพักเลยค่ะการที่ mk สุกี้นั้นออกมาเปิดโบนัสสุกี้ในสาขาแรกๆแบบนี้ช่วงแรกๆต้องลองผิดลองถูกกันอีกสักพักแน่นอนนะคะและส่วนที่สำคัญก็คือพอสาขายังไม่เยอะมากเนี่ยต้นทุนก็ยังไม่ได้สเกลที่จะทำกำไรได้เพียงพอค่ะทีนี้ถ้าสุกี้ตี๋น้อยนั้นเห็นว่าเขานั้นมีความพร้อมพอที่จะเปิดสงครามราคาเข้ามาในช่วงแรกๆแบบนี้ก็อาจจะทำให้ MK Group นั้นมีการขาดทุนที่หนักได้ดังนั้นต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยยังไม่มีข้อสรุปนะคะว่าการที่ mk สุกี้ตัดสินใจมาเปิดโบนัสสุกี้ในตลาดบุฟเฟ่สุกี้ราคาประหยัดแบบนี้เขาจะชนะได้จริงหรือไม่ถึงแม้ว่า MK Group นั้นจะเป็นแบรนด์ใหญ่ที่มีเงินสดเหลือเฟือรวมไปถึงมีระบบครัวกลางที่เพียบพร้อมอยู่แล้วนะคะ แต่ก็ต้องอย่าลืมนะคะว่าสุกี้ตี๋น้อยเองเนี่ยเขาก็เป็นรายใหญ่สำหรับธุรกิจสุกี้นอกห้างมานานแล้วเหมือนกันนะคะและที่สำคัญเนี่ยเขาก็มีความพร้อมพอค่ะที่จะต้องพยายามปกป้องคูเมืองของตัวเองนะคะเพื่อไม่ให้เสียส่วนแบ่งการตลาดตรงนี้คืนให้กับ MK ไปดังนั้นเขาอาจจะเลือกทำโปรโมชั่นหรืองัดกลยุทธ์ทางการตลาดอะไรอีกหลายอย่างที่เราอาจจะนึกไม่ถึงก็ได้เช่นกันถ้า MK นั้นทนขาดทุนในช่วงแรกได้ก็คงจะได้ส่วนแบ่งตลาดจากธุรกิจนี้ได้เหมือนกันนะคะซึ่งตลาดก็เฉลยออกมาแล้วนะคะว่าตลาดนั้นคาดหวังว่า MK เนี่ยน่าจะได้ส่วนแบ่งตรงนี้ออกมาประมาณ สองพัน ล้านบาทหรือคิดเป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่ากิจการของสุกี้ตี๋น้อยในปัจจุบัน ส่วนสุกี้ตี๋น้อยเองก็จะเสียส่วนแบ่งตรงนี้ไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หากไม่ทำอะไรเพิ่มเติมแต่ในทางกลับกันนะคะถ้าสุกี้ตี๋น้อยเนี่ยพร้อมท้าชนแบบไม่หวงกำไรเดิมแน่นอนว่าหากเกิดกรณีนี้ขึ้น MK ก็จะเจ็บสุกี้ตี๋น้อยเองก็จะเจ็บค่ะและที่สำคัญค่ะผู้เล่นรายอื่นๆในตลาดสุกี้หม้อเดือดนี้เนี่ยนะคะก็จะยิ่งเจ็บหนักไม่แพ้กันและใครที่สายป่านไม่ยาวพออาจจะต้องออกจากธุรกิจนี้ไปเลยด้วยซ้ำไปเรียกได้ว่าทะเลเลือดของสงครามสุกี้หม้อเดือดนั้นกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการค่ะ